ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> สำหรับวันนี้ก็มาต่อกันไปในเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกแต่ความจริงในวันก่อนมาหยุดยัางอยู่ตอนนี้โชชกเข้าไปใกล้อสมของพระเวสสันดรแล้วก็พักนอนอยู่หนึ่งคืนแต่คิดว่าบรรดาสตรีจะมีความตนีนในการให้ทาน ทั้งทั้งทั้งนี้เพราะว่าแกจะต้องการขอสองกุมมารมันไม่ใช่ของอืน่นเป็นเลือดเนื้อชาิเชื้อไขที่ว่าเป็นเลือดภายในกายของบรรน,นาเมสีอย่างนี้ยะถึงว่าอิสตรีเป็นคนเหนียวแน่นตจนีในการบริจาคทานมันก็ไม่จริงความจริงชูชกมีคิดผิดแต่ว่าถูกสำหรับแก แกค่ากนเนถูกไว้การขอสองกุมมานีมัสสีมาให้แน่ <c oughs> แต่ด้ว่าวาจาที่กล่าวว่าวันดาสตรีมีความดันน,นี้ไม่จริงเราจะเห็นว่าเวลานี้บรรดาญาตโยมพุทธบริษัทชายและหญิงที่ความเพ็ญกุศลกันมากๆนั่นก็คือสตรี เราจะโดนได้ว่าการบริจาคทานก็ดีนักเสียสละใดๆก็ดีหรือว่าการบำเพ็ญกุศลบุญาราศีในสลาวัดหนึ่งๆเราจะเห็นว่ามีผู้ชายมีอยู่ไม่เกินสี่เปอร์เซ็นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของผู้หญิงในการที่ใส่บายกับพระตามหน้าบ้านก็เหมือนกัน เพื่อนน้อยรายที่จะมีผู้ชายมายืนใส่บาทส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงในการสังคมสงเคราะห์ต่างๆเวลานี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของผู้หญิงผู้ชายมีก็จริงแหละแต่ถ้าว่าปริมาณน้อย <c oughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับอาตมาเห็นจริง่อการสงเคราะห์อุคคลผู้ยากจนในถิ่นพระกันดาล คนที่ติดตามไปนั้นส่วนใหญ่จริงๆเป็นผู้หญิงเปอเร์เสนต์ของผู้ชายน้อยจริงๆและผู้กันตรงผลงานอย่างไปที่ไปอสอนงานเข่าของเขามากที่ต้องขนขึ้นรถคิดว่าของนี้ถ้าอยาขนขึ้นหมดก็ต้องใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงแต่ว่าที่ไหนได้ ลูกสาวลูกชายส่วนใหญ่เป็นลูกสาวหลายสิบเปอร์เซ็นตเกือบปดสิบเปอร์เซเก้าสปอร์เซ็นต,นตทำงานกันประเภทวิ่งจัดก,การจะไม่ถึงครึ่งชัมโองก็เสร็จนี่จะเห็นว่าตีตาชูชกแกดูเนี่ยมันดูผิดคิดว่าผู้หญิงเป็นคนตนีแต่ความจริงถ้าอยาจะมองกันไปดอดกที ว่าบนสวรรค์ยิ่งกามาวาจรสวรรค์น,นี้เทวดาหนึ่งมีนางฟ้านับหมื่นนับแสนในม,มีการนางฟ้านับหมื่นนับแสนนี่ไม่ใช่ว่าเทวดาเจ้าชูม้มีเมียทั้งหมื่นนางแสนมันไม่ใช่อย่างนั้นคำว่าบริวารก็เป็นบริวารหมายความเทวดาไม่ยกฐานะบริวารขึ้นเป็นพัญญา แต่ว่าหญิงท่านหลายเหล่านั้นท่านเป็นคนใจบุญใจกุศลเมื่อตายจากคนจึงเป็นนางฟ้านี่เห็นไหมละ่ะมากเยอะ <c oughs> ถ้าท่านไม่มั่นใจความรู้ในศาสนาก็อ,องค์สมเด็จพระจอมใรบรมศาสนามีจงพยายามปฏิบัติตามหลักสูตรที่องค์สมเด็จพปะจินสีสอนไว้คือหนึ่ง ทำทิฏฐิจุพิยานให้ปรากฏหรือสองทำอภิญญาให้ปรากฏเจนว่าคำตรัตใวาจาที่ตรัสขององค์สมเด็จพระบรมสุคตที่ว่าเทวดามีจริงพรม,มีจริงนรกมีจริงเปรตมีจริงอสุรกายมีจริงท่านเจเห็นจริงทุกอย่าง จงอย่าใช้เฉพาะมันสมองที่ประกอบด้วยของโสโครกเอามันนั่งวิจัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะไม่เห็นจริงท่านจะไม่รู้จริงมันจะกลายเป็นว่าเรากลายเป็นตุกตาหินที่ปราศจากมันสมองเอาว่ากันต่อไปที่มันแค่นี้ใครอยากสงสัยก็สงสัยไป เป็นนั้นว่าในคืนวันนั้นพรนนามัสสีก็ทรงพระสุบิงหรือฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างดำร่างร่รางกายกำยำใหญ่ตัวมากนุ่งผ้ากาสาวพัฒผ้ากาสาวพัฒแบบพระทัดดอกไม้แดงมือถือดาบบุกรุกเข้ามาในบรรณาสรา แล้วก็จับพนางที่ฉดาแล้วก็ฉุดกระชากลากออกมาผลักพนางให้ล้มลนอนหงายลงไปบนแผ่นดินแล้วก็ควักเอาพระเนตทั้งสองข้างตัดอภาพระพาหาคือแขนซ้ายและแขนขวาแล้วก็พาพระอุระล้วงเอาดวงหาไทยก็ดวงใจไป เมื่อฝันจบก็ปรากฏว่าพระนางสะดุ้งตื่นตกใจภรวาพระวรกายสั่นด้วยอำนาจของการฝันร้ายจึงได้รีบเสด็จไปหาพระเวชนดรที่อาสมของพระองค์เพื่อทูลขอให้ช่วยทำนายนี่เป็นนั้นว่าสแสดงว่าพระเวชนดรกับพระนางมาสีเนี่ยไม่ได้อยู่ลงอาสมเดียวกัน นคนเขียนหนังสือเนี่เขาเขียนปแปลกๆทำไมช่วยริดเนี่ยชอบริดชอบรอนช่วยตัดช่วยทอนของจริงออกทั้งนี้ก็ได้กลัวจะไม่แน่ใจเพราะท่านเองถ้าไม่สามารถจะรู้ได้จะเห็นได้เกิดเลยคิดว่าหนังสือที่เกล่าวไว้เลิศดเลยเกินความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ที่ญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงที่กล,าาล่าวมาแล้วว่าพระพุทธศาสนาที่จะเสื่อมพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีใครคราททำให้เสื่อมนอกจากรูปตถาคตคือวิสุวิสุนียุมบาสุกบาสิกานี่แหละที่เรียมพูดทำลายพระพุทธศาสนาให้พินาศไปเวลานี้ฟังกันไะให้ดีเถอะ ผู้มุ่งทำลายพระศาสนาเนี่ยมีศักดิ์ศรีนะถ้าเรป็นคนกระจอกอก้อยทำลายพระศาสนาไม่ได้จะต้องเป็นคนมีศักดิ์ศรีใหญ่หรือมีชื่อเสียงพอสมควรจึงจะเข้ามาทำลายจิตใจของบรรดาทัางพุทธบริษัทหลายที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าได้ฟังกันไปดูกันไปแล้วก็จะเห็น ทีกันต่อไปเรื่องของเราเรื่องของเขาช่างเขาเมื่อเข้าไปหาพระเวชนดอนญาสมแล้วพอยายพระเวชนดรช่วยทํานายทายทักว่าฝันนี่มันร้ายพอดูพอพระเดจไปถึงก็ทรงเคาะประตูทั้งทั้งที่ยังไม่สว่างตอนนี้พระเวชนดรแปลกใจ <c oughs> ดีไม่ดีคิดว่าพระน,นาเมสีจะจับพระเวชนดรสิกันตอนนี้แหละพระเวชนดอนยินด้ทรงตัดถามว่านั่งใครใครมาเคาะประตูนในเวลาค่ำคืนตอน,นแหลกร้องเพราะนะไะ,ะ,น,น,ะ,ะน,น,นั่นนี่ม่นเช่นพรพนาสัตระพนาเมสียินี่กราบทูลว่าก้าวกระหม,ม่อมฉันมัสีพระเจ้าค่าพระเวันดอนแปลกใจว่าเอ๊ะนี่มันยังไงกันนี่ เวลานี้มันยังไม่สว่างนนางมัสีนโกโจะมีอาร,รมณ์ข้างใช่ไหมยิ่งได้ตัดออกไปว่าเอ๊ะนี่เธอมาสีลืมกติกาสัญญาจนแล้วหรือเพราะเราจะไม่ไปหามาสู่กันในเวลาค่ำคืนถึงแม้ว่าเราจะจะมาหาเราในเวลาสมคนชะนี ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็ไม่ดีนะไม่มัสซีนะความจริงในป่าแบบนั้นไม่มีอะไรถ้าใจชัว่วสิอย่างกลางวันกลางคืนมันก็ไม่แปลกเนือคนเป็นสามีพันยีมาซาพัญญาสามีกันมาก่อนแต่ถ้าว่าพระเวันดอนท่านทรงเคร่งค,ครัดในข้อวัดปฏิบัติ ถือว่าเวลาวลาตรีสตรีไม่ควรจะมาหาแต่ความจริงแล้วว่าจมาหามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่มีความสำคัญแต่นี่เป็นเรื่องของท่านท่านปัานาเพื่อพระโพธิญาณทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเข้มข้น,นหมดต่อไปองค์สมเด็จพระบรมศคตคือพระพุทธเจา้าเตโสนติว่าพระนางม,มัสีนกราบทุนว่า พรอท่านมาท่านทูลกับหม่อมแก้วดีหม่อมฉันฝันร้ายได้เกินพระเจ้าค่ะพระแม่ขึ้นดอยถามว่าถ้ากันนังก็จงอยู่ข้างนอกแล้วจงบอกมาว่าให้แจ่มแจ้งว่าความฝันของท้าเจ้าเน่ยเจ้าฝันเป็นประการใดพนางกลับมาสีเนี่ยกลับทูลบรรยายความฝันร้ายอย่างที่ประทับ บอกทั้งหมดตอนนี้กล่าวมาแล้วนะเป็นว่าเมื่อเมื่อพระเวสสันดรในสงสรนดับก็ทรงนำดิว่าถ้าเราจะบำเพ็ญทาน,นบารมีหรือเป็นนว่าเราจะได้บำเพ็ญทานนะเราจะมีโอกาสได้บำเพ็ญทาน,นบารมีพรุ่งนี้จะมีคนมาขอสองกุามาร เราจะปลอบนางวสีหายหกลัวแล้วก็กลับไปนี่หมายความว่าวันพรุ่งนี้จะต้องมีคนมาขอสองมานแต่หาว่าเราจะประชายกรความฝันเขนา้ามานางวสีให้ตรงไปตรงมานี่การบำเพ็ญทานบรารมีคราวนี้จะต้องไม่เกิดผลฉะนั้นนี่ก็มีความจำเป็นจะต้องพูดแล้ว่าพูดให้ปรับจากหน้ามือเป็นหลังมือข่าวเถอะนะ จะไม่พูดตรงไปตรงมาในหนะสีนี่ทําไมเขียนให้ละเอียดเนะี่ยเขาความจริงบาลีเขาว่าละเอียดจริงๆและยังในทง้ทงแต่ว่าดูก่อนแม่มัสีที่รักความฝันของเธอที่ว่าร้ายเนะี่ยแต่ความจริงมันไม่ใช่ฝันจริงๆหรอกนะมันเป็นเพระาะธาตุพิการเธอน่ะอยู่ในพระราชฐานไม่มีการเหนื่อยอ่อนมาก่อน เวลานี้เธอต้องมาปฏิปบัติที่ที่ว่าพระเวชน,นัทนดรต้องมีความเหน็ดเหนื่อยอ่อนอยู่ตลอดวันเวลาสถานที่นอนก็ไม่มีความชั่วรานเลยเหมือนในพระราชนิเวศนี่ความฝันที่น้องฝันมานี่ไม่ใช่เหตุร้ยารยอย่ากลัวเลยเรื่องฝันจงบอกจงสงบอกสงบใจกลับไปยังก็ดีสเสียเถิด ฝันนี้ไม่ใช่ฝันร้ายมันฝันฝันวิถิการในหมายควาว่าถ้าท้องมันกำเริบแล้วก็การฝันมันก็ไม่ตรงไปตรงมาเมื่อเวลาที่พระเวสสันดรส่งปิากรอยู่นั้นก็เวลาเป็นก็พอดีเวลาสว่างแจ้งพอดีพนามสีก็ทรงจัดแจงทำกิจวัตรหรือว่ากิจทุกอย่างทำเสร็จหมด แลก็ทรงสมกอดพระราชโอรสและพระราช,ชธิดาแล้่ลมจูบหน้าจูบหลังจูบกนหม่อมด้วยน้าของความรักพรางก็ประทานพระโอวาทว่าแม่จะเข้าป่าหาผลไม้นัน้นลูกนันลูกรักระวังเนื้อระวังตัวอย่าได้ประมาทเมื่อคืนแม่ฝันร้ายยิ่งแม่ฝันร้ายยิ่งนักจะมีภยัย อย่าพากันไปเร่งไกลพระสมนุกนะกันแล้วก็ทรงภาพพระราจุมานทั้งสองเข้าเฝ้าพระราชสวามีแล้วก็ทูลว่าข้าแต่สมมติเทพขอพระองค์อย่าทรงประมาทอาจจะมีภัยแก่ลูกรักมอมฉันมีตกนักว่าจะาีภาัย ขอได้โปรดกรุณาประทานความปลอดภัยกับลูกขอมอมฉันด้วยเถิดพเจ้าค่ะเมื่อตรัสฝากฝังดังนี้แล้วก็ทรงหิ้วกระเช้าแล้วก็ถือเสียมพระเนรเปี่ยมไปได้วยน้ำอสุชนคือน้ำตาแล้วก็เข้าป่าหาเผือกข้ามันตำแนวไพรอ้โห <c oughs> อันนี้เขาเรียกกันอะไรเนาะ ฝ่ายตาโชชกก็นึกกันเนอยู่ยว่าพระนางมัทซีเวลานี้ก็คงจะ,สะเสด็จเข้าป่าไปแล้วจมอนีมอนี่ก็เหลือเกินคอยเวลาแกก็รีบออกจากที่พักบุ้งหน้าไปยังอาสมของพระเวสสันดรจ <c oughs> ึ่งขณะนั้นองกำลงังเสด็จประทับนั่งอยู่บนแผ่นศิลาพร้อมไปดูประมาณทั้งสอง พอพระองค์ทอดพระเนตรหินชูชุกเดินเข้ามาก็ทรงทราบในว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะได้บำเพ็ญทานบารมีที่ประสงค์ทรงมีพระไทยเบิกบานนแ้้ว็ตัดว่าครามเอย๋ยเชิญท่านเข้ามาเถิดแล้วก็หันไปตรัสก,กับพระชาลี หันกลับไปจัดกับพระชาลีกุม,มารว่าพ่อชาลีลูกรักนนนดูเมือคนเดินมาลักษณะท่าทางเหมือนจะเป็นพรามพ่อรู้สึกดีใจลูกจงลงไปต้อนรับแกเข้ามาเถิดพระชาลีกุม,มารเมื่อได้รับพระบรมราชวงการจากเสด็จพ่อ นี่กล่าวว่าหม่อมฉันเลยเห็นอะไรเห็นแล้วเหมือนกันเหมือนกันพเจ้าค่ะว่าคนนั้นเป็นพรามดูว่าแกยังมีความต้องการจะมาขออะไรสักอย่างหนึ่งเป็นแน่แกเป็นคนแกก็เป็นแขกของเรา對對แกเป็นแขกของเราแล้วลูกจะออกไปต้อนรับพระเจ้าค่ะตาชูชกเห็นไหมชาลีวิ่งมา ก็นดาว่านี่แหละคือราชโอรสของพระเวสสัดนดรควรที่เราจะข่มขู่ให้รู้จักกลัวเราเสียก่อนแน่เจะนไ่นมันจะได้ไม่ลำบากในภายหลังพอกุม,มารเอ่นคำต้นรับว่าพ่อรามทรงย่ามทรงบริขารมาเถอะหนูจะช่วยรับ แกก็ขู่สัมทับด้วยพระรุศวาจาวาจาหยาบนะพระรัวาจาหยาบแกก็ขู่สัมทับด้วยพระรุศวาจาว่าไม่ให้เด็กน้อยจงหลีกไปจงหลีกไปให้พ้นไปเดี๋ยวนี้อย่ามาขวางหน้าคนเดี๋ยวจะถูกทำร้ายเอแน่แม้แกมาอย่างสุนักกินแตน เมื่อกุมาได้สดับจากนั้นก็รู้สึกว่าเอ๊ะอีตานีช่างหยาบคายเสียจริงๆรูปร่างหรือก็อัปรักษ์เต็มด้วยดิบุรุษโทษทุกประการไอ้บุรุษสโทษจะหมายความร่างกายของคนประเภทนี้มันไม่มีอะไรดีใครคบหาสมาคมแล้วก็มีแต่โทษกันตาตาแกก็เข้าไปถึงหน้าพอดีนั่งของพระเวสันดร แล้วก็กล่าวเป็นคำสมโภทนิยกถาว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงคุณอันประเ,เสริฐรองคทรงเสียมสมรานอยู่ดีหรือพระเจ้าค่าพระเวทส้นดรจะด้จัดว่าด,ดูก่อนพรามเรามีความสุขสบายดีไม่มีโรคภัยอันตรายใดๆรบกวนเชิญท่านเข้ามาในสงข,ของเราเถิด เราขอต้อนรับท่านด้วยความยินดีผลไม้ต่างๆทั้งน้ำพึ่งรสหวานของเราก็มีบริบูรณ์เชิญท่านบริโภคตามความปรารถนาเถิดตั้งแต่เรามาอยู่ป่านี้ยังไม่มีผู้ใดมาถึงที่อยู่เราเลยท่านมีธุระประสงค์สิ่งใดหรือจึงได้มาเป็นแขกคนแรกของเราในสถานที่นี้ <c oughs> เมื่อพระเวสสันดรตรัสจบโชชก,ก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงมาผู้ทรงพระมหากราุณาธิคุณกราบกระหม่อมฉันมาก็เพื่อจะทูลขอสองอกุมารทั้งสองขอพระองค์ได้โปรดทรงประทานแก่หม่อมฉันได้เถิดพระเจ้าข้าเอาแล้วแกก็เว้าสื่อๆนะความจริงก็น่านับถือก็ไม่กัน ว่าไหนๆจะขอก็ขอกันเลยสำหรับพระเวชชันดอนยในดนสน่่นนาด,ดูก่อนพรามเอ๋ยเรื่องการบริจาคทานแล้วเราไม่ได้วันไหวเลยเอาเถอะเราจะยอมยกให้แต่ถ้าว่าขณะนี้พนาวัีผู้เป็นมารดายังไปหาผลไม้อยู่ในป่ายัยงไม่กลับถ้าจะกลับก็คงเป็นเวลาเย็น เชิญท่านพักสักหนึ่งราตรีก่อนเถิดน่ฮะให้ค้างเคืนด้วยเพื่อว่ากุมารทั้งสองจะได้รับการตกแต่งประดับประด,ดาจากพันะมารดากพรพอรุ่งช้าแล้วจิงค่อยพาไปนะพระรุ่งช้าและท่านพรามจิงค่อยพาเด็กทั้งสองไปนะ เป็นอนนว่าเมื่อตายชูชกได้ฟังคำของพระเวสสันดนรเจนีกล่าวว่าข้าแต่คาติยะฤาษีคาติยะฤาษีมัยว่าเกลอศีผู้เป็นกษัตร,ริย์นี่ก็สัตวรร์ตผู้เป็นฤาษีนะ <c oughs> ก้าวกระลมอมฉันไม่อยากจะพักอยู่ที่นี่ถ้าอยากจะทูลลาไปใในบัดนี้เพราะว,ว่าพระมัตสี จะขัดขวางการบริจาคทานเพราะขึ้นชี่ว่าสตรีนี้เป็นอันตรายแก่บุญของทาย,ยกและแก่ลาบของผู้จะรับทานคำว่าทาย,ยกนี่แปลว่าคนให้จะทำอันตรายบุญของทาย,ยกคือคนผู้ยกให้แล้วก็เป็นทำลายลาบของบุคคลผู้รับฐานด้วยคือผู้รับ กระม่มฉันไม่ขอพบพระนางมาสีแต่อย่าขอทูลลางไปบัดนี้ขอพระองค์ได้ทรงตัดเรี่ยกสองกุมารนกุมารีมาให้แก่ข้าพระเจ้าเถิดพระเจ้าข่าแกมัดเฉยฮะยู่ๆก็มัดเอาเลยแกถือเป็นของแกเสียแล้วนันเป็นอย่างนั้นด้วยนะแปลกๆ <c oughs> คนนี้มันมีความเห็นไม่เสมอกัน เปน็นเาว่าในเวลานั้นพระเวสสันดรยินดีสนัดว่าถ้าอย่างนั้นก็ขอท่านนำพาสงฆ์ม,มานตรงไปหาพระเจ้ากรุงสุนชัยผู้เป็นอัญญาการเท้าเธอได้ทอดพระเนตรเห็นหลานรักซึ่งกำลังช่างพูดนารักในอินโดก็ย่ทรงมีพระทัยยินดีและจะพระราชทานทรัพย์แก่ท่านเป็นมากขอท่านยิ่พาไปทางนั้นนะ เอาละสิฟังหนูที่ว่าชูชกจะไปหรือไม่ไปใครจะไปเมื่อชูชกได้สนับพระวาจาของพระเวสสันดนแล้วจึงได้กราบทุนว่าข้าแต่พระราชบุตรผู้ประเสริฐก็หม่อมฉันถ้าทำอย่างไัก็คงไม่พ้นพระราชอาธิยาโดยทีย่จต้องถูกกล่าวหาว่าฉกชิงรักเอาสองอุมารไป แล้วอาจจะถูกขายให้เป็นทาสหรือก็ประหารชีวิตเสียก็ได้กระบอมฉันกลัวที่สุดคือการจะถูกนางพรามณีเไื่อมิจ่ากลดา่าเอาว่าไม่สามารถจะนำสองกุม,มารไปรับใช้เป็นทาสนางจะดา่าพิจิย่อยยับจะนี่แหละพระเจ้าค่ะไอ้ที่มานี่ความจริงไม่ได้ตั้งใจมาเองหรอกก็กลับทูลว่อย่างนั้น ที่มาเนี่ยก็เพราะว่าเมียใช้มานี่ระวังในดีท่านที่เมียโยุงมากคนแก่มีพัญญาสาวถ้าว่าใครเล่าจะไม่รักแต่ระวังในความรักมันเป็นภัยยองสมเด็จเรจจอมไตรบริมาสนดาทรงตรัสว่าปิยโตชายตีปิปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตพยัง ความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักและแันรายก็เกิดจากความรักแต่ความรักของระเวสันนของนายชูชกนีมันไรผลเสียแล้วเพราะว่าชูชกมาออกจากบ้าน <c oughs> หลังจากวันนั้นไม่กี่วันนาไม่ตันดาก็เจกกันนมูปหลอ่อมาตอนนี้หนุ่มูปหลอก็เลยพานางมิตรดาเปิดเส็ยแล้ว สำหรับชูทกผู้ใจแกล้วถ้ากลับไปคราวนี้ก็หมดแล้วเมียไม่เหลือที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าภายหลังที่กล่าวแล้วว่าภายหลังอมเทนดาถวายดอกไม้บูชาพระสนตไตรดอกไม้ในดอกไม้ที่มีสีสดสวยงามจึงได้มีสามีหนุ่มตะวันหลังเป็นนั้นว่าว่ากันต่อไปว่าพระเวชนดอนก็ทรงตรัรสว,ว,ว่าท่ากันนั้น ท่านจะพาสองกุมารไปไหนกันละ่ะจูโชก็กราบทูลว่าจะขอเอาไปขายและจะมอบให้เป็นทายของมิจดาพราหมณีนะดีไหมบอกตรงๆจะไปขายด้วยและจะมอบให้เป็นท้ายของนามิจดาพราหมณีซึ่งเป็นพัญญาข้าพเจ้า เพราะนั้นว่าในขณะที่ดังสองคือชูชกกับเวสันดรสั่งสนทนากันอยู่นั้นสองกุมารในสะดับดังนั้นก็ตกใจทำให้ใจหวั่นไหว <c oughs> จึงได้พากันแอบหลังพระคันธกดีและก็เสด็จหนีเศ้าซ้อน,นไปตามพงรกด้วยกลัวว่าตาชูชกเกียาตามาจับตัว ให้ตกใจสันน,นรัวไม่อาจที่จะแอบอยู่ในที่ใดๆไ,ไ,ไ,ได้จึงได้พากันวิ่งไปทางโน้นแล้วก็กลับมาทางนี้จนในที่สุดก็ถึงกับถึงขอบสะโปรณีจึงพากันลงไปในน้ำเอาใบบัวปิดประเสียนซ่อนไปกายประทับยืนยืนอยู่ในกระแสชนใน,ในสนารนั้น นางสีนี่ตัดขบชนิดหนึ่งเมื่อก,กี้นี้ว่าตามนางสีนางสือตัดไปนิดหนึ่งเป็นนั้นว่าตามเรื่องจริงๆที่ละเอยยียดท่านบอกว่าอย่างนี้เวลาที่สองกุม,มารากุม,มารีที่กันหาและชาลีเมื่อไี้ปังตาชูชกกับพระเวสสันดรพูดกันเป็นนั้นว่ามั่น ให่ายัางไงยังไงวันนี้นั้นก็ไม่คลาดจากมือของชูชกทั้งสองยุติพากันวิ่งวกวนเวียนไปเพื่อปราศจากเพื่อต้องการจะหนีถ้าได้ว่าพอไปถึงสะโปกรณีก็แทนที่จะเดินเอาหน้าลงกลับเดินถอยหลังลงแสดงที่รอยว่าไม่มีคนลงไปสะโปกรณี <c oughs> แต่ว่ามีคนเดขึ้นจากปากสาจากสะโปกรณีการแสดงเช่นนี้จะให้พระราชบิดาและทูชกมีความเข้าใจว่าทั้งสองนั่นท่านนั้นไซไม่ได้ลงไปสูปส่ปากสะโปกรณีนี่ความจริงเรื่องราวจริงๆก็เป็นอย่างนี้นะแต่สีที่กำลังอ่านอยู่นี้ขาดไปแต่ก็ไม่เป็นไร ขา้าก็เติมให้แต่เป็นว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเป็นนั้นว่าการรับฟังในเรื่องนี้เป็นข้ะวเเวสันดอนกับปันางมัสสีหรือว่าจูชกจะมีโอกาสยกสองกุม,มารให้ไปได้หรือไม่ได้เอาาเอไว้กันไว้วันหลังก็แล้วกันเพราะวันนี้มองดูเวลาเข้ม ยาวเ,เข้าเส้นสามสิบนาทีพอดีก็ต้องขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีดดบ,บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี